ครับ สวัสดีครับ ก็ประชุมดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ full คณะกรรมการนะครับ ทุกท่านมาหมดที่อยู่ในรายชื่อคณะกรรมการนะครับ วันนี้ ที่ประชุมได้รับทราบถึงหนังสือของกฤษฎีกาและข้อเสนอแนะ ของปปช.นะครับ มีการ อธิบายให้ฟัง มีการไม่ใช่อธิบาย มีการเสนอ อ่านตามลายลักษณ์อักษรที่ทางทั้งกฤษฎีกาและปปช.ได้มีข้อเสนอมานะครับ มีมติ เราเองคณะกรรมการมีมติให้ดำเนินตาม ข้อหารือของกฤษฎีกาและข้อเสนอแนะของปปช.โดยการตั้งคณะทำงานโดยมอบให้ฝ่ายเลขานุการรวบรวมข้อเท็จจริงตามข้อสังเกตต่างๆ มอบหมายกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเพื่อขยายขอบเขตการพัฒนาเพื่อเกิดความโปร่งใส และป้องกันการทุจริตในโครงการเพื่อให้เป็นไปตามข้อสังเกตต่างๆ โดยที่ประชุมมีมติตั้งอนุกรรมการ ด้านการตรวจสอบการกระทำอาจเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการนะครับ มีการตั้งคณะกรรมการชัดเจน มีบุคคลที่มีส่วนร่วมในทุกๆภาคส่วนนะครับทางท่านคณะกรรมการทุกท่านเห็นด้วยกับรายชื่อของคณะกรรมการอันนี้นะครับ คณะกรรมการด้านต่างๆจะเริ่มดำเนินการโดยทันที โดยคณะทำงานด้านการรวบรวมข้อเท็จจริงได้กำหนดระยะเวลาไว้ 30 วันนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นจะมีการนัดประชุมคณะกรรมการนโยบายอีกครั้ง เพื่อเอาข้อเสนอแนะของปปช.เข้าอย่างเป็นทางการ และพิจารณาเดินหน้าโครงการเพื่อเสนอต่อครม.ต่อไปนะครับ เมื่อกี้นี้ทางคณะกรรมการหลายท่านนะครับ หนึ่งนั่นคือท่านผู้ว่าการแบงก์ชาติก็บอกมาบอกว่าเพิ่งเห็น ข้อสังเกตจากกฤษฎีกาแล้วก็ปปช.ในรายละเอียดวันนี้นะครับ ก็ต้องขอเข้าไปพิจารณาศึกษาอยู่ ว่าโอเคไหม ผมยืนยันว่าได้ครับ ก็ท่านไปศึกษาให้เต็มที่ แล้วก็ พิจารณาตามข้อเท็จจริง นะครับ แล้วมีข้อสังเกตการมีข้อเสนอแนะอย่างไร ก็ให้บอกมานะครับ เมื่อกี้มีการเสนอให้ ทุกๆภาคส่วน ได้มีการ ถกเถียงกันในวงกว้าง นะครับ ไม่ใช่แค่สำนักงบประมาณ ไม่ใช่แค่กระทรวงการคลัง ไม่ใช่แค่ ทางแบงก์ชาติ ไม่ใช่แค่เลขาธิการสภาพัฒน์ รวมไปถึงทั้งกระทรวงดีนะครับ กระทรวงพาณิชย์ซึ่งมาให้ข้อมูลของ สถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้ชัดเจนครับ มีการพูดคุยกันในวงกว้าง แล้วก็ไม่มีการตัดการประชุมทุกๆท่านที่อยากจะเสนอแนะได้มีการพูดคุยกันอย่างครบถ้วน นะครับ แต่แน่นอนครับข้อมูลของปปช.เพิ่งมาถึงมือนะครับและหลายๆข้อมูลเป็นข้อมูลลับ ซึ่งวันนี้ก็ได้มีการเปิดเผยทางท่านหลายท่านก็ขอบอกว่าขอเอาไปศึกษาได้ไหมบอกยินดีครับ เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่คณะกรรมการทุกท่าน ต้อง พิจารณาไตร่ตรองให้ครบถ้วนนะเพราะเป็นนโยบายสำคัญ นะครับ ขอบคุณครับ
ท่านครับหนึ่งในข้อเสนอปปชที่สำคัญเนี่ยบอกว่าไม่ควรจะกู้เงินควรใช้เป็นงบประมาณปกติ
ทุกอย่างเราจะมีการพิจารณาใหม่หมดนะครับให้ทุกท่านได้มีการเสนอแนะในวงกว้าง นะครับมีการพูดคุยถึงสภาพเศรษฐกิจโดยรวมนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการเงินเฟ้อไม่ว่าเป็นเรื่องของ GDP ที่ต่ำกว่าปกตินะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของดอกเบี้ยไม่ว่าเป็นเรื่องของ capacity utilization นะครับหลายๆเรื่องนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญอย่างมากนะครับ
30 วันจะมาคุยกับคนหมดอีกที
ตามที่บอกไปครับเมื่อกี้ครับนะครับแต่ว่าทางคณะกรรมการได้บอกเลยนะครับว่าต้องมีการจัดการประชุมอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่แค่มาพูดคุยกันในวงนอกต้องมีการจัดประชุมอีกครั้งหนึ่งเพื่อความโปร่งใสแล้ว ก็ได้ทุกฝ่ายจะได้มีการเสนอแนะกันอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากครับ
แต่ถ้าไม่ทำเป็นเงินกู้ก็
ชัดเจนขึ้นไหมคะ 30 วันเนี่ยค่ะมันน่าจะมีอะไรที่ชัดเจนขึ้นไหมคะ
ก็น่าจะต้องมีนะครับเพราะเป็นข้อกำหนดไว้แล้วนี่ครับเมื่อกี้เราประชุมกันตกลงกันอย่างนั้น
แต่ถ้าไม่ทำเป็นเงินกู้ก็อาจจะไม่ทันปีนี้หรือเปล่าฮะหมายถึงว่าถ้าไม่ทำเป็นพรบเงินกู้แล้ว
ระวังถอยนะล้มพี่
ยังไม่ทราบเลยครับมันก็ต้องมีฟังข้อคิดเห็นว่ามันจะมีวิธีไหนนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีจะบอกยังไงกับประชาชนที่รอคอยอยู่บอกความรู้สึกไหมคะว่าเมื่อกี้ว่ามันช้าไป30 วัน
ก็มันก็คือแฟกต์อ่ะมันก็คือข้อเท็จจริงอ่ะนะครับที่ ถ้าเกิดเร่งทำไป แล้วก็จะมีหลายภาคส่วนที่บอกว่าทำไมต้องเร่ง เพราะต้องเร่งเดี๋ยวก็มีข้อสังเกตว่าจะเป็นเรื่องของการกระทำไม่ถูกต้องหรือเปล่า นะครับเราเองเราก็พยายามเราเข้าใจถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน นะครับเมื่อกี้ท่านรองนายกภูมิธรรมเองท่านก็ แถลงถึงสถานการณ์จากกระทรวงพาณิชย์ซึ่งกำลังซื้อหด นะครับแล้วก็จะมีการช่วยพยุงราคา อะไรค่าครองชีพต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเรามัวแต่ทำเรื่องเก่าๆมาโดยตลอดเนี่ยมันก็จะเข้าไปสู่วังวนเดิมๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้ถ้าเกิดมันต้องช้าไปเพื่อความถูกต้องเพื่อได้รับฟังความคิดเห็นในวงกว้าง นะครับผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องและก็จำเป็นครับ
นายกถามเรื่องกรอบเวลานิดนึงฮะคือว่าถ้าสมมติว่าศึกษามาแล้วโอเค สามารถทำได้แต่อย่างเงี้ยแสดงว่าไทม์ไลน์จะขยับไปอีกจากเดิมหรือเปล่าฮะหรือว่าถ้าศึกษามาแล้วบอกว่าเอ้ยไม่ควรกู้อาจจะขยับไปเป็นปีงบประมาณ68เลยหรือเปล่า
เป็น คงคิดว่าคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับเพราะมันขึ้นอยู่ว่าข้อสรุปว่าสรุปมาว่ายังไงนะครับ
ถ้างั้นขอใช้คำว่าช้าแต่ชัวร์ได้ชัวร์ใช่ไหมคะ
ค่อนข้างจะเป็นไปได้ครับใช่ครับ
ไม่ถึง
ไม่แน่ใจเรื่องจะช้าหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าข้อเสนอแนะคืออะไรนะครับถ้าเกิดทุกคนบอกออกมาแล้วบอกว่าเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนนะครับเป็นเรื่องที่เศรษฐกิจอยู่ในภาวะที่ critical แล้วนะครับแล้วก็มีคณะกรรมการที่ตั้งมาแล้วทุกภาคส่วนสบายใจว่าสามารถกำกับดูแล นะครับเรื่องนี้ให้มีความโปร่งใสได้คณะกรรมการที่เขาต้องรับผิดชอบในหน่วยงานของเขาต้องตอบปัญหาพี่น้องประชาชนให้ได้ถ้าเขาสามารถอธิบายได้ผมเชื่อว่าก็น่าจะเดินต่อได้เร็ว
ความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาเปิดเผยได้ไหมคะ
ยังไม่ได้ครับ
ท่านครับในข้อเสนอปปชมีข้อหนึ่งว่าควรจะแจกเฉพาะกลุ่มที่เปราะบางจริงๆ
เงียบ
ตรงนี้เราจะต้องทบทวนกรอบการแจกไหมครับ
ก็ผมก็ทบทวนไปแล้วนะครับถ้าท่านย้อนเวลาไปได้ตอนต้นเนี่ย นะครับว่ามีหลายท่านแนะนำมาบอกว่าควรต้องอย่าแจกคนรวย นะครับ เหตุผลหนึ่งที่มันช้ามาผมก็ถามกลับไปกับคนที่แนะนำว่า บอกผมหน่อยซิว่าคนรวยคือเงินเดือนเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครบอก เราเองเราก็ไปคิดมาว่าคนรวยนี่คือ 70,000 ผมก็ถูกต่อว่ามาว่า 70,000 เนี่ยยังมีหนี้ล้นพ้นตัวอยู่ ผมไม่ใช่คนรวยผมอยากได้ด้วย ใช่ผมตัดตรงไหนครับ นโยบายทีแรกเราบอกมาเราแจกทุกคนที่อายุ16ปี พอบอกว่าผมรับฟังความคิดเห็นมาบอกว่า ให้แจกเฉพาะกลุ่มเปราะบางบอกผมหน่อยนะครับ ให้มีคอนเซนแซสเลยให้เป็นเอกฉันท์เลยแล้วกันบอกว่ากลุ่มเปราะบางเท่าไหร่แล้วเรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับ
แต่ยังไงปี 67 นี้เกิดขึ้นแน่นอนใช่ไหมฮะ
นายกครับฐานกู้เงิน
ก็เดี๋ยวเราต้องฟังจากที่ คณะกรรมการประชุมกันนะครับ
ไทม์ไลน์ที่มันขยับออกไปอะค่ะท่านนายก
ยังไม่แน่ใจขยับออกไปหรือเปล่าก็ต้องฟังก็เห็นก่อนนะครับว่าจะมีวิธีไหนอะไรอย่างไรนะครับ
มันจะไปห่วงเรื่องของเศรษฐกิจที่ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่ามันก็ยังไม่
ผม ข้อสมมติฐานของท่านผิดตั้งแต่ตอนแรกบอกจะมันจะล่าช้าออกไปผมยังไม่ได้บอกว่าจะล่าช้าออกไปนะครับ
คือ30วันนี้คือยังอยู่ในเงื่อนใช่ไหมคะ
ยังอยู่ในเงื่อนครับก็ยังไม่ทราบว่าเขาจะบอกมาว่ายังไงนะครับ
ฐานกู้เงินนี่ยังยืนยันว่ายังเป็นการกู้เงิน500,000
ก็เดี๋ยวต้องฟังจากคณะกรรมการนะครับ
ยังเป็นพรบเหมือนเดิมใช่ไหมครับยังไม่มีเพิ่มเติม
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ